สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนการลบแบบมีการกระจายโดยวิธีนับถอยหลัง จากที่เราเคยเรียนไปแล้วเขาให้นับถอยหลังโดยใช้เส้นจำนวนใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็จะมีสื่ออีกหนึ่งตัวมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เพื่อจะใช้ในการนับถอยหลังกันค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆ อ่า มีตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแบบนี้เราเรียกว่าตาราง ขอโทษค่ะ ตารางร้อยอ่า เราลองมานับถอยหลังจาก หนึ่งร้อยกันนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกนับถอยหลังตั้งแต่หนึ่งร้อยมาจนถึงหนึ่งได้ถูกต้อง วิธีการที่หนูจะนับถอยหลังเวลาลบเลขก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ดูกันค่ะ หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด มานับพร้อมคุณครูเลยค่ะ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด ต่อไปค่ะ เก้าสิบ นะพอหมดตอนหนึ่งมันจะต้องมาเริ่มที่ศูนย์นะคะ จากเก้าสิบเป็นเก้าสิบ แล้วก็จะมาเป็น เก้า เก้าสิบ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบห้า แปดสิบสี่ แปดสิบสาม แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เมื่อหลักหน่วยเป็นศูนย์แล้วเราจะกลับมาที่หลักหน่วยที่เป็นเก้า แล้วก็หลักสิบก็จะลดลงจากเจ็ดมาเหลือหก หกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ เด็กๆต้องออกเสียงตามคุณครูนะคะ ไปพร้อมเอ่อออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูค่ะ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบ สามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ทีนี้ส่วนใหญ่เด็กๆค่ะจะ นับถอยหลังผิดตรงที่ว่าเมื่อมาถึงเลขศูนย์เนี่ยที่เป็นเจ็ดสิบ ตัวต่อไปเด็กๆจะไม่ได้แล้วเด็กๆชอบบอกว่าเจ็ดสิบเอ็ด อ้าวเด็กๆสังเกตนะคะเมื่อเป็นศูนย์เราก็จะกลับมาที่เก้าแล้วหลักสิบก็จะลดลง อ่าต้องสังเกตให้ดีนะคะ หลักสิบจากเจ็ดมาเหลือหกหลักหน่วยก็จะเป็นเก้าลดลงไปหนึ่ง อ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แปดสิบสองลบห้าอ่า แปดสิบสองลบไปห้า ถ้าเด็กๆไม่ได้ให้ใช้ นี่นะคะ ตารางร้อยแปดสิบสองลบห้า แปดสิบสองอยู่ตรงนี้ครั้งที่หนึ่งค่ะเหลือแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดแล้วมา แปดสิบ เด็กๆออกเสียงตามครูค่ะ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด คำตอบคือเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ เด็กๆก็เอามาเติม แบบนี้นะคะอ่ามาดูอีกหนึ่งข้อ เก้าสิบลบหกมีอยู่เก้าสิบลบหกนับถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นจากเก้าสิบถอยหลังไปหกครั้งเก้าสิบอยู่นี่ค่ะถอยหลังไปหก ครั้งที่หนึ่งเป็นเก้าสิบ แปด เก้าสิบอยู่นี่นะคะถอยหลังมาแปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบห้า แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ค่ะคำตอบ เด็กๆคนไหนถ้าเกิดนับถอยหลังได้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องดูตารางร้อยนี้ก็ได้ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ก็ให้ใช้ตารางร้อยเราจะได้ ทำได้คล่องนะคะอ่า คุณครูบอกเทคนิคง่ายๆไปแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่เหลือกันเองนะคะวันนี้คุณครูก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมถ่ายงานส่งคุณครูนะคะสวัสดีค่ะ